คุณผู้ชมครับ มหกรรมรวมพลคนรักหญ้าแฝกกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ครั้งนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่ แปด โดยได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากหลายหน่วยงานได้แก่ มูลนิธิชัยพัฒนา สำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ กรมพัฒนาที่ดิน และบริษัทปตท.จำกัดมหาชน เพื่อมอบรางวัลให้กำลังใจและเผยแพร่ผลงานของบุคคล ชุมชน ที่ได้ปลูกและส่งเสริมการปลูกหญ้าแฝก นอกจากนั้นยังรวมไปถึงการต่อยอดเพิ่มมูลค่าจากหญ้าแฝก โดยการนำมาสร้างสรรค์เป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ สำหรับผลงานที่ได้รับรางวัลครั้งนี้มีจำนวนทั้งสิ้น สี่สิบสี่ ผลงาน จากผู้เข้าร่วมประกวด สามร้อยสิบสี่ ผลงาน ซึ่งผู้ที่ได้รับรางวัลนั้น ถือได้ว่าเป็นผู้ที่ใช้หญ้าแฝกเป็นต้นทุนทางธรรมชาติในการรักษาทรัพยากรดินและน้ำให้คงอยู่ ตลอดจนช่วยขยายผลให้มีการปลูกหญ้าแฝกในพื้นที่ต่างๆ และเกิดการปลูกฝังให้เยาวชนรู้จักประโยชน์ของหญ้าแฝกเพิ่มมากขึ้น
หญ้าแฝกก็เป็นหญ้าที่ช่วยในการอุ้มดินรักษาดินการพังทลายของดิน ถ้าเราช่วยกันปลูกเนี่ยก็ช่วยกันลดอุบัติเหตุนะฮะแล้วก็ช่วยรักษาน้ำหรือความชุ่มชื้นในดินนะครับ เราให้กำลังใจโดยการที่จัดมอบรางวัลจัดงานนิทรรศการนะฮะแล้วก็เผยแพร่ให้ประชาชนทั่วไปได้รับทราบแล้วเห็นประโยชน์ของหญ้าแฝกนะครับ
ตื่นเต้นนะครับ สูงสุดในชีวิตรางวัลนี้ครับที่ได้รับ โล่พระราชทานจากพระองค์ท่าน หญ้าแฝกเป็นพืชมหัศจรรย์จริงๆ ประโยชน์มากมายมหาศาลจริงๆครับ ก็คือจะสืบทอดการปลูกหญ้าแฝกไปเรื่อยๆ สู่ชุมชนให้มันกว้างขวางยิ่งขึ้นให้แพร่หลายยิ่งขึ้น เป็นตัวช่วยเผยแพร่และส่งเสริมหญ้าแฝกต่อไปครับ
และนอกจากคุณประโยชน์ของหญ้าแฝกพืชมหัศจรรย์ที่ช่วยป้องกันดินถล่มเพิ่มความชุ่มชื้นให้ดินแล้ว ทั้งกลุ่มปตท.ได้ขยายผลนำหญ้าแฝกมาวิจัยถึงศักยภาพในการดูดซับสารเคมีในรูปแบบแพแฝกลอยน้ำเพื่อเป็นประโยชน์ต่อสาธารณะในการอนุรักษ์ดินและน้ำอย่างยั่งยืนต่อไปครับ